ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันจันทร์วันนี้ครับก่อนอื่นต้องให้เครดิตเว็บไซต์บอลไทย .com กันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทีมน้องใหม่อย่างทางด้านลำพูน วอริเวอร์เล็งคว้าตัวทางด้านโค้ชแบนเข้ามาคุมทัพลุยไทยลีกในฤดูกาลหน้าเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับหลังมีข่าวว่าทางด้านวันเดเล่มาชาโดดาซินวาจูเนียร์ครับกุนซือชาวบราซิลกำลังจะกลายเป็นอดีตกับลำพูน วอริเวอร์แม้ว่าเขาเองครับจะสามารถพาทีมเลื่อนชั้นเข้ามาสู่ไทยลีก1ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ตามกับการก่อตั้งมาได้11ปีจนมีรายงานเลยครับว่าโค้ชชาวไทยและต่างชาติต่างยื่นโปรไฟล์ให้กับราชันโคขาวพิจารณาอีกด้วยเลยครับ แต่อย่างไรก็ดีครับล่าสุดครับทีมงานเว็บไซต์บอลไทย .com นี่แหละครับต้องให้เครดิตกันอีกครั้งครับได้รับการเปิดเผยมาว่างานเลี้ยงฉลองความสำเร็จคว้าแชมป์ไทยลีก 2 ของลำพูน วอริเวอร์ทีมได้มีการประกาศแยกทางกับทางด้านวันเดอร์มาชาโดดาซินวาจูเนียร์เป็นเชียบเลยครับก่อนวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาและจะมีการพูดคุยกับทางด้านโค้ชแบน ธตวันศรีปานเพื่อดูแนวทางหากว่าจะเข้ามาคุมทีมฤดูกาลหน้าแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการตอบตกลงครับว่าจะเป็นอดีตกองกลางทีมชาติไทยหรือไม่เนื่องจากทางด้านโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนก็ได้ทำการพูดคุยกับทางราชันโคข่าวได้ด้วยเช่นกันแต่ทั้งสองคนนั้นครับก็มีความปรารถนาอยากจะทำงานหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่ของลำพูน วอริเวอร์ซึ่งถือเป็นงานที่ท้าทายกับพวกเขาไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับและสำหรับทางด้านโค้ชแบน ธตวันศรีปานครับเพิ่งจะคุมทีม ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ด 50 นัดชนะไป 27 เสมอไป 11 และแพ้ไป 12 นัดไม่รวมการแข่งขัน 3 นัดในช่วงกักตัวเนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 และโดนปลดออกจากตำแหน่งก่อนศึกลีกคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายที่แข่งเทพเปิดบ้านแพ้ฉลามชลชลบุรี FC ไป1-0 ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาเลยครับโดยต้องติดตามกันต่อไปครับว่าโค้ชแบนหรือโค้ชโอ่งครับที่จะเข้ามาคุมทีมน้องใหม่อย่างทางด้านลำพูน วอริเวอร์เลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่2นี้ครับผมขอบอกเลยครับผมไม่ได้เอาข่าวนี้เพื่อที่จะมาขายข่าวให้มียอดไลค์เยอะขึ้นแต่มันมีข่าวมาก็ต้องเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบวก10ตรงไงเครดิตกันอีกครั้งครับได้ออกมาตีข่าวเลยครับว่าทางด้าน BG จ่อที่จะเปิดตัวทางด้านอดิศักดิ์ สอสูงเนินจากขอนแก่นยูไนเต็ดไปแบบฟรีๆเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับก่อนอื่นก็ต้องกรองข่าวนี้กันเยอะหน่อยครับเมื่อทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดครับก็กำลังจะได้ตัวอดิศักดิ์ สอสูงเนินไปจากขอนแก่นยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวหลังตกลงกันใกล้เสร็จเลยครับเหลือแค่เงื่อนไขบางประการเลยครับโดยสำหรับทางด้านอดิศักดิ์ สอสูงเนินครับกำลังจะย้ายจากขอนแก่นยูไนเต็ดมาอยู่กับเดอะแรบบิท บีจี ปทุม ยุไนเต็ดหลังการตกลงใกล้ที่เสร็จสิ้นและสัญญาของทางด้านอดิศักดิ์กับขอนแก่นนั้นครับก็หมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับและทำให้เขาสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวเลยครับ โดยล่าสุดครับก็มีรายงานเลยครับว่าตอนนี้เขาได้ตกลงกับเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้แล้วในเบื้องต้นและก็เหลือแค่สโมสรครับได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเท่านั้นแหละครับโดยสำหรับทางด้านอดิศักดิ์ครับเคยมีข่าวกับเดอะแรบบิท บีจี มาตั้งแต่ปีก่อนแต่สุดท้ายก็ยังเลือกอยู่กับช่วยขอนแก่นยูไนเต็ดลุยลีกสูงสุดปีแรกก่อนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่3ครับวกกลับมากันที่น้องใหม่ของไทยลีกกันหน่อยครับกับทางด้านราชันโคขาวลำพูน วอริเวอร์ครับได้จับทางด้านเจฟเฟนโซเลสต่อสัญญา1ปีเพื่อราตาข่ายในที่1เป็นที่เรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านลำพูน วอริเวอร์ครับทีมน้องใหม่ในลีโวไทยลีกครับเจ้าของแชมป์ที่2ฤดูกาลล่าสุดได้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านเจฟเฟนโซเลสอยู่ช่วยทีมลุยลีกสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยครับและในลูกชาวสเปนครับวัย 34 ปีครับย้ายมาร่วมทีมราชันโคขาวเมื่อกลางปี 2021 ที่ผ่านมาก่อนมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์ลีกรองได้สำเร็จด้วยการยิงไปถึง 11 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ลงเล่นไปทั้งหมด 27 นัดในลีกเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับนอกจากนี้ครับลำพูน วอริเวอร์ครับก็ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านอาลิสซิโซโกอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสและสโมสรลิเวอร์พูลอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปด้วยเช่นกันเลยฮะและสำหรับทางด้านเจฟเฟนโซเลสครับอดีตเคยเป็นแข้งเยาวชนของสโมสรบาร์เซโลนาในยุคของทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับในปี 2008 ถึง 2011 อีกทั้งครับเคยยังติดทีมชาติสเปนชุดเยาวชนมาได้เกือบทุกชุดตั้งแต่ U16 U17 U19 U20 U21 ก่อนเลือกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นของทางด้านเวเนซุเอลาเมื่อปี 2015-2016 ลงเล่นไป 4 นัดด้วยกันแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่ดาวยิงของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านศุภชัย ใจเด็ดออกมาเปิดเผยเลยครับว่าได้เล่นกองหน้าช่วยกลับมาฟอร์มดีก่อนจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งดาวซัลโวคนไทยเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านศุภชัย ใจเด็ดครับกองหน้าของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีโวไทยลีกและมีส่วนพาทีมคว้าแชมป์7สมัยติดต่อเลยครับโดยดาวเตะวัย 23 ปีครับกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังได้รับโอกาสกลับมาเล่นเป็นกองหน้าเต็มตัวแต่โชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่ช่วยต้นสังกัดบุกไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด0-0ครับเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาและต้องพักนานถึง 2 เดือนแต่อย่างไรก็ตามครับสามารถจบฤดูกาลในฐานะดาวซัลโวสูงสุดคนไทยที่ยิงไปทั้งสิ้น 14 ประตูสำเร็จเลยครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับเจ้าอามครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่ผมคว้าแชมป์ไทยลีกก็ดีใจครับเราขาดแชมป์มา 2 ปีเรากระหายในทุกปีที่อยากได้แชมป์ปีนี้ก็ทำสำเร็จแต่เหลืออีก 2 ถ้วยหวังว่าเราจะเก็บที่บนแชมป์ให้ได้และหลายปีที่ผ่านมาครับอย่างที่ทุกคนเห็นฟอร์มผลค่อนข้างที่จะฝืดแต่ผมพยายามมุ่งมั่นตั้งใจเรียกฟอร์มตัวเองกลับคืนมาและก็ทำได้ในปีนี้เราก็มีโอกาสเล่นกองหน้าด้วยความไว้วางใจ จากโค้ชและเพื่อนร่วมทีมในจังหวะฟุตบอลจังหวะสุดท้ายมันก็มั่นใจมากขึ้นทำให้ปีนี้ดีขึ้นมากๆเลยครับโดยทั้งนี้ครับมันเริ่มมาจากการฝึกฝนอดทนด้วยในตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่เจอเรื่องไม่ดีมันก็เกิดจากตัวของเราเองในครั้งนั้นมันก็เป็นบทเรียนที่ดีทำให้เราอยากจะกลับมาฟอร์มดีที่สุดผมพยายามตั้งใจลืมเรื่องพวกนั้นและเริ่มกลับมาต้นเริ่มต้นใหม่เลยครับ แต่อย่างไรก็ดีครับตำแหน่งหน้าเป้าเป็นตำแหน่งที่ผมถนัดที่สุดแน่นอนว่ามันมีความคาดหวังแต่สิ่งนั้นพยายามปัดออกไปและพยายามทำหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุดอย่างที่เห็นเลยครับว่าปีนี้มันก็ดีขึ้นมาจริงๆเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ